มึงจะได้คอนเทนต์กูคุยปัญญานั่นเลย คิว
เอาเอายังไงก็ได้เหี้ยดุกตอนนี้กูขอละกูต้องการคอนเทนต์มากเลยเหี้ย นะกูช่องกูจะล้างไม่ได้ไอ้เหี้ย ล้างมาจะเดือนนึงละขอละ นะ
เนี่ยคอนเทนต์กูดูบ้างไหมวะ
เอามึงเอาเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับมึงก็ได้เอาเรื่องของคนที่เขามาเล่าให้มึงฟังเงี้ยเล่น Free Fire เออเล่น Free Fire ตอนตีสามเงี้ยเออ กูยกตัวอย่างให้นะไม่งั้นมึงก็ถ่ายหนูยักษ์สองตัวนั่นเอามาลงคลิปก็ได้เหี้ยแต่ภาพแม่งจะแตกหน่อยนะ <laughs> ต้องเปิดคลิปยังไงวะ
ไปกูพูดได้ตัก
เดี๋ยวก่อนนะ อ่า อืม เอาอันนี้อันนี้คือมึงจะเล่าอะไร
น่าจะเล่าอะไรไม่รู้
ไอ้ นี่กูอัดคลิปอยู่แล้วเนี่ยกูกดอัดอยู่นะเนี่ยกูคุยกับมึงอยู่เนี่ยแล้วกูเคยไปตัดออก
ก็ช่วยคิดเลย ไปก็คิดนี่กูทำอะไร
เออเล่าเรื่องไม่ก็ชวนกูเล่นแมปไม่ก็เกมสักเกมหนึ่ง เกมอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
ชวนเล่นบอกคมคาย
เอาฮะตอนนี้มาอยู่กันกับช่วงดุกหาเกมเล่นนะฮะเฮ้ย โอ้ อ่านี่กูเปิดคลิปแล้วโอเคเปิดคลิปแล้วมึงอยากเล่าอะไรมึงเล่ามา ทำอะไรก็ได้ดูกูขออะไร
ก็ได้ เออเอาส่วนแรกตัดทิ้งไปเลย เกิดกู
อืมเออเดี๋ยวตัดทิ้งไปส่วนแรก
เพราะกูคิดไม่ออกนะนั่ง
เหี้ยทำไมว่าเขินกล้องอะกูก็ไม่ได้เปิดกล้องนะ <laughs> กูมึงก็ไม่ได้เปิดหน้ามึงนี่
กูคิดไม่ออกคือจะให้กูทำไงคิดไม่ออกครับเออ
งั้นก็เล่นเกมก็ได้เกมอะไรก็ได้ Roblox ก็ได้เหี้ยหาสักแบบมาเล่นตอนนี้กูแห้งเลยเหี้ย
เลยได้ไรเหี้ยโดนบอก
ไอ้เหี้ยเป็นคนชวนกูมาเล่นแต่ว่าพอผ่านไปปีนึงก็หมดคอนเทนต์แล้วหมด
เบื่ออะไร
passion เลย
ช่วงแรกกูไม่อยากทำประเด็นหรอกจนกระทั่งบอกไปบอกพูด
อืม
บอกพูด
อ๋อคือที่มึงยังอยู่เล่นอยู่นี่เพราะ Blox Fruits ล้วนๆใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยอะไร
จะหาเกมอะไรมาเล่นกับมันดีอ่าคิดสินี่กูหมดคอนเทนต์หมดคอนเทนต์ขนาดนี้เลยวะเนี่ยไม่น่าเชื่อ
ตอนนี้กูรัก ตอนนี้กูรักเรียก ซื้อไอ้ ดับยูนิคอร์แบบปาตีหรือฟีนิกซ์แบบเอเอ็มพีรับไปกู
อ๋อเออเออวะดุกเออเออใช่รีวิวกันดั้มไงไอ้เหี้ยเออไอ้
นิวต้องเฮียอะไรมาส่งเลยเฮีย
เฮ้ยก็รีวิวหน่อยก็ได้ไม่เหี้ยไม่ต้องทาให้มันเงียบขนาดนั้นก็ได้คนดูกูเขาไม่สังเกตหรอกไอ้เหี้ยเออ
ไม่ต้องรีวิวด้วย
กูขอละกูต้องการคอนเทนต์นะดุกอันเนี้ย
เฮ้ยเห็นยังไงก็จะชอบกันแน่ ยูโฟเว้ยยูโฟ
อยู่เอ้ย อ่ะมึงเอามึงเอามาเอาเฮ้ยเอามาเฮ้ยเหี้ยแต่ยังตอนเนี้ยตอนเนี้ยยังไงก็ได้เหี้ย
ไปหาคอนเทนต์ตอน เวลาอื่นมากกว่าทำเหี้ยอะไรตอนนี้
เอากูควรจะถามมึงมากกว่าว่ามึงตื่นมาให้อาหารหนูตอนตีสองทำควยอะไร
ตรงนี้ไหมเอาเป็น คลิปติดมอนสเตอร์นะฮะ
ฮะ อะไรนะ
คลิปติดมอนสเตอร์ไง
เออมัน มันจะ work เหรอครับ อืม
รู้เลยเออ
เร็วเข้าดุกมันจะสิบนาทีแล้วกูยังไม่ได้คอนเทนต์อยู่เนี่ย
เรื่องอะไร เราเลือกคือ
เอ่ออะไรก็ได้เหี้ยตอนถึงคนดูช่องกูเขาจะหาว่ากูก๊อปแต่ก็ไม่ไม่มีทางเลือกเลยเหี้ยกูไม่มีคอนเทนต์จะทำแล้วน้อง
อืม หาดูครับ
เหี้ยโคตรเหี้ย หาเรื่องเล่ามาเล่าให้กูฟังเลยนะ
เรียกเราก่อนนอนไม่ได้
ไอ้เหี้ย
กูเหี้ย
เออมึงก็เล่าเออเรื่องที่มึงรู้จักมากที่สุดมึงก็เล่าเรื่องของ Library of Ruina ก็ได้ดิ lore มันอะเล่ามาแค่บางส่วนก็ได้เอ๊ะเดี๋ยวมันจะถือว่า spoil ป่าวะ
เจอเรากี่ชั่วโมงครับน้อง
เอาแค่เอาแค่พื้นฐานเอาแค่ตัวเอกมันเป็นใครต่อจากโลโบโตมี่คอปไว้เหี้ย มัน
มัน เจอเราเยอะ
เออคลิปนี้มันจะยาวกี่นาทีวะถ้าจัดอ่ะถ้ากูตัดแบบรวบรัดที่สุดคิดว่าจะได้กี่นาทีครึ่งชั่วโมงหรือ มากกว่านั้น
เลยเนี่ยเอาแบบสองวิ แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ไปอีกฮะอะไรนะกูฟังไม่ทัน ฮะ
ไปเข้มแค่นั้นแหละ
ไปอีกเทียบ ไอ้เหี้ยนี่กูหมดคอนเทนต์จนต้องมาทำคอนเทนต์ <laughs> ต้องมาหาคอนเทนต์จากไอ้ดุกเลยเนี่ย บัดซบเอ้ย
L R
ไอ้เออ
R L O R L R O นะ เนี่ยระยะยาวเลย
นี่
เล่นได้ระยะระยะยาวเลย
แต่กูจะขายคอนแต่คอนเทนต์กูมันจะขายได้หรือเปล่าอีกเรื่องในเหี้ย เออ
เราเหี้ยอะไรกูเนี่ยกูคิดไม่ออกเลย
เอาวีไหมไอ้ยมันเล่นข้ามเซิร์ฟไม่ได้ใช่ไหมเหี้ยนี่มันก็ชอบพูดขัดกูอีกไม่ได้ไอ้เหี้ย อืม
เดี๋ยวแล้วว่า กูไม่พูดขัดใครนี่นะ
บาลฮาร่าไงเออเออเออบาลฮาร่าเออ
นั่นเลย จะไป
หรือมึงไม่คิดจะเล่นในเกมนี้อยู่แล้ววะจะเอายังไง
ไอ้จิ๋วกดเปิดเองไม่ไม่กดตัดคลิปตอนเหี้ย
ควรนะปกติกูก็อัดคลิปตอนตีสองตีสามบ้านเออตอนอยู่ไทยแล้วอะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงตอนอยู่ไทยเราหมายถึงตอนอยู่นี่เออ ของเวลาที่อยู่ไทยเออ ดิ
มองว่า มึงเปิดคลิปเร็วเกินไปได้เหี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวกูลบ ไม่ไม่เหี้ยยังไงเดี๋ยวกูค่อยไปตัดก็ได้เออไม่เป็นไรหรอกถ้ากูไม่ขี้เกียจนะ แต่ก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะใช้เวลาตัดนานแค่ไหนถ้าคลิปยาวเกินชั่วโมงนะซึ่งกูก็คิดว่าน่าจะเกินชั่วโมงแน่ๆเลยอะ ถ้าแบตกูไม่หมดก่อนนะนะอยู่ระหว่างคุยกับมึงไปด้วยไอ้เหี้ยแต่ยังหาไม่เจอ
เฮ้ยเดี๋ยว จะเล่นเกมเรื่องเกมนี้ไงเกมพาเลนไง
ฮะเกมอะไรนะพูดช้าๆด้วย
จานสีเนี่ย เออเดดพาเลนแต่จานสีระเบิดตายหาไปเลย
Dead Talent Dead Talent นะนะ
เออพาเลนจานสีไอ้จานสี
Dead Talent ไหนหาดิ
ที่
เลนนี่มันดีหรือทีวะ Talent ดีดี
อะไรนะ
Talent มันดีหรือทีวะดุก
อะไรอะไรอะไรเล่นๆนะ
เลนนี่มันดีหรือทีเหี้ย
ตุ๊กตัวตัวเอลดีว่าไอ้เหี้ย
ไม่กูหมายถึงว่าตรงคำว่า ทาเลนน่ะหลังจาก N น่ะมันคืออะไร
มีตัวเองด้วย
ฮะเดี๋ยวมึงคุย เดี๋ยวนะมึงคำเดียวที่กูเข้าใจด้วยเนี่ยทาทาเลนเหรอมึงพิมพ์มาดิเหี้ย
เอ้ยเดดพาเลตเนี่ยเดดพาเลตเอ้ตัวเต่าเอ้ยตัวทีตัวที
เดททาเลนอ๋อเดททาเลน ไหน
มึงรู้จักคำว่าจาสีเหรอ
อะไรนะกูพิมพ์ <laughs> กูพิมพ์ใน
โน
Google Translate แป๊บคืออะไรนะ
จริง
จานสี
โนจริง จริง
พาเลทกูได้ยินทาเลนนี่อ่ะโอ้ โหกู
บอกเลยว่าพาเลต คือกูบอกว่าพาเลตเนี่ยจริงพาเลต
ไอ้เหี้ยคนสอบได้เกรด เกรดซีของภาษาอังกฤษของสวีเดนนี่เหี้ยชิบหายแล้วกูนี่กูโกงสอบปะวะเนี่ย
ไม่ใช่ซื้อไม่สนใจเกียรติเอฟเลยครับ
ใจเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไม่ขนาดนั้นนะน้อง
เอฟ
แบบนะ
แต่ไม่เล่นหมดเลยแต่กิ
พาเลท เดทพาเลท เสียงอะไรครับเนี่ย สีสมัยเพลงจีนแม่งแทรกเข้ามาเลยเลยไอ้เหี้ย เหี้ยเลย แอปเออดู แอปนี้ไม่พร้อมให้บริการใน Play Store สำหรับภูมิภาคของคุณโอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยคนญี่ปุ่นนะ
อืม ฮะนี่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเหรอโอ้ย
แต่ภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเลย
ไอ้เหี้ยกูอย่างชอบช็อตเมื่อกี้ไอ้เหี้ยกำลังคุยกันอยู่เพลงจีนขึ้นเฉยเลย
จีน จีนตาย
เหี้ย cringe cringe ไม่ไรเหี้ย จะหาอะไรเล่นเนี่ยวะ
เออ
เออดุกจะว่าไปมาขายของมาไหนเหี้ย
เฮ้ยกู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 เคยเล่นเกมหนึ่งมันเป็นเกมที่ยังไม่เข้าผิดตัวไทยด้วยซ้ำเป็นหุ่นยนต์ต่อยกัน
หุ่นยนต์ต่อยกัน มันมันเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็กๆหรือหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆวะดุก
เออมันแบบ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 ระดับที่ว่าพวกกูทั้งกลุ่มแม่งเล่นกันที่
โอ้โหดุกตอนนี้หน้าจอกูติดกลิชเลยเหี้ย เฮ้ย หน้าจอกูเป็นไรกู reset เครื่องบ่อยเกินจนติด glitch แล้วเนี่ย ชิบหายละ ในเกมมาแรงไอ้น้อง
เกมมาแรงโปรบักไงโปรบัก
เฮ้ยนี่เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเกม <laughs> ดุ โคตรเหี้ยเลย เกม
อะไรวะ
เหี้ย ไอ้เกมเหี้ยนี่แม่งขึ้นมาหน้าฟีดเฉยเลยเหี้ย ไอ้
อะไร
กูเปิดหน้าจอให้ดูในเหี้ย ใช่ไหมโคตรเหี้ยเลย แป๊บแป๊บนี่เชี่ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์
เอ้ยกูมองไม่เห็นจัดเกมอะไร เออเจ็บ
ไอ้เหี้ยคุย
ระบาย เอระบาย
ภาพพจน์ช่องกูไอ้เหี้ยเอ้ย
แบบไม่ ตัดเอาได้นะ
เอาไอ้เหี้ยสายหลุดเอา เอาโดนเล่นแล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ดุกโดนเล่นแล้วว่ะ เอาสายตัดเดี๋ยวตัดคลิปก่อนแล้วกันงั้น เนี่ย โอ้โดนกีชเล่นแล้วไอ้เหี้ยโอ้
<laughs>
อ้าว กูว่ากูว่าหยุดพูดถึง อาร์ วี ดีกว่าไอ้เหี้ยกิชแม่งไม่อยากให้พูดถึง อาร์ วี โอเคไปไปไป ไปไปอย่าย้ายอย่าย้ายอย่าย้ายโอ้ แล้วเพลงจีนแม่งแทรกเข้ามาอีกแล้ววะไอ้อะไรเนี่ย
เพลงกินเป็นเพลงยังไงอยู่
ไอ้เพลง
อ่ะ
อ่ะมึงฟังนะ
เพลง ในเพลง
ไม่หว่า
ได้ยินแค่นี้ ได้ยินแค่นี้ดีน้อง
กูไม่รู้เพลงแม่งเข้าไอ้นี่ดังหรือเปล่าไงเหี้ย กูว่าเลิกพูดถึง อาร์ วี ก็ไปเล่นเกมอื่นดีกว่า
น้อง
อาถรรพ์นี่